Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นนูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path No ตึง No God กันอีกแล้วนะครับคนดูนะ เป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้โคตรมันโคตรอันตรายนะคนดูนะ นะครับมันเปิดให้เล่นนานแล้วนะมันเป็นของเซิร์ฟจีนนะคนดูนะเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกเลยนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งเกมที่แบบว่ามีตัวละครให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับคนดูนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะคนดูเด้อ โอ้โอ้โอ้ ตอนนี้ผมกำลังสู้กับโดฟลามิงโก นี่เลยครับสวย สวยสวยย้ำไหม บาริโยดาบิ เอามาเอามาตึงจัด ตบหนึ่งทีครับ บาเลบาเลโน นี่ เอาว่ะเอาว่ะ สวยต่อยก่อนอุ้ย อุ้ยต่อยวืดจะโถเอ้ยอันนี้ผมเอาเจ้าตัว บาเรียบาเลโนลงมานะคนดูนะ อันติเลย <laughs> ล่วง บาเลบาเลโน นี่เลยเป็นไงล่ะตายเลยไหมล่ะคนดูโดนเข้าไปงั้นน่ะไม่น่ารอด skill ก่อนเลย นี่ นี่เนี่ย วู้ฮู้นี่ดิเป็นไงล่ะพลังบาเลีย นี่ดิ สวย สวย โคล่อโคตรึงหลบไปไกลก่อนนะครับคนดู นี่เลยครับ นี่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  บาเลบาเลโน แบม อันนี้ผมมาเล่นแบบ PVP นะที่จริงมันมีโหมดที่แบบว่าเป็นโหมด เขาเรียกว่าโหมดเนื้อเรื่องก็มีนะครับคนดูนะ สวย สเต็ปโคตรดีอ่ะถ้าเราเล่นในเนี่ยปินอ่ะ ไอบาเลียเนี่ย ครับขังแกก่อนเลยสวยอย่างงั้นแหละโดนบอกเลยทั้งวัน ตบก่อนหนึ่งที ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย นี่เลย เป็นไงล่ะแลกกันอยู่คนดูได้อยู่ได้อยู่ สวย อู้โดนไหมน่ะ ตบทีนึงอุ้ยไม่โดน สวยสวย สวย นี่เลยครับเป็นไงนะโคตรล่อโคตรตรึง <laughs> โคตรโกงอ่ะคนดูตัวบาเรียเรา ไอ้หงอนไก่บาเรียโนตึง ตบหนึ่งที สวย สวยเรียบร้อยฮะ ใครบอกว่าพลีไม่โหดนะก็ดูกันแล้วกันแต่นี่เราตบบอทนะดู <laughs> มันปิงเขียวมันตบบอทถ้าเจอคนมันจะปิงเหลืองนะฮะ ไม่เป็นไรครับตบใครก็ได้ตอนนี้บอกเลย ตบได้หมดอะตั้งแต่เด็กยันคนแก่ Let's go let's go You can Jim Jim Sting Jim มาว่ามาว่า บาลีบาลีหนู เฮ้ยรอบนี้น่าจะเจอคนนะผมดูทรงแล้ว ดูทรงยังแบดแซดยังบ่อยแล้ว นี่เนี่ย นี่เนี่ยครับสวย สวย ตบหนึ่งที ตบหนึ่งทีสวย นี่เนี่ยครับสวยอุ้ย โอ้โอ้เรียบร้อยคนดูโดนนักๆรอบนี้เรา <laughs> เนี่ยเราเจอคนนะปิงเหลืองจะเป็นคนนะครับ โอ้จะจัดเลยครับพี่ อ้าวมึงโดนอย่างงี้สวย สวย สวย อุ้ย โอ้โหโดนคืน นี่เป็นไงนะถีบโอ้โอ้เวอร์ โอ้โหแม่งเวอร์จัด นี่ดิสวย เฮ้ย ตายเลยว่ะคนดู อะไรหรอนี่ดิ <laughs> กูบอกเลยไปหวันช็อตนี้ เรียบร้อยครับ ต้องกดไวคนดูนี่ไวกับมันหน่อยไวกับมันหน่อย เอ้ย นี่ดินี่ดินี่ดิเอาดิ เอาดิเอาดิ อาจจะไวกว่าไอ้น้องจริงๆ นี่ดิบ้าดิโยดาบี อันตีหน่อยสวย เฮ้ยกำลังจะใส่เลย เหยียบครับสวย โดนมึงโดนกูบอกเลย อะไรหรออะไรหรอนี่พอกันเลยน้อง อุ้ยอุ้ย ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อนคนดู ช็อตอย่างเงี้ยปล่อยมันได้ปล่อยมันได้ เออ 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 นี่สวย มึงเกือบไปแล้วนะ มึงเกือบไปแล้วนะ <laughs> เป็นไงไรหอนไก่เล่นได้แป๊บเดียวโอ้ไกลเกิน นี่เลยครับ บอกเลยทั้งมันเนี้ยบาซูก้า นี่เลยเค้งงี้ซื่อ สวย อุ้ย นี่ โดนบอกเลย ต่อยวืด ที่หมายแล้วกูต่อยวืด <laughs> คนดูเฮ้ย โอ้โหโดนจัดชุดใหญ่น่าจะตายแล้วคนดูอุ้ยไม่ตายว่ะ เอามาเอามา อุ้ยกำลังจะสวนเลย โหดอยู่เหมือนกันนะครับ สวยโดนกูบอกเลย อ้าว โดนบอกเลย นี่ทำไปแค่ขี้มูกไอ้ซัด สวย สวย ตายไปซะมึงอ้าออก <laughs> โอ้ยเจ๊กก็ไปคิดตัวหูไปไก่โพด ผมไม่นึกว่า มันจะมีไก่จากจีนตกมาถึงท้องพี่เยอะขนาดนี้นะครับ ไม่ได้เหยียดนะครับแต่ไอ้เจ๊กมันแบบมันส่งสติกเกอร์ขี้มูกใส่พี่ก่อนเพราะฉะนั้นมันต้องเจอคนอย่างพี่ พี่นี่เป็นนักปราบพวกไอ้เจ๊กนะไอ้เจ๊กแบบไอ้เจ๊กขี้เหยียดนะ <laughs> มึงเจอพี่เข้าไปเป็นไงล่ะลอง <laughs> เกินเนอเกินเตึง อุ้ยลูฟี่บาวแมนซะด้วย skill ก่อนเลยเด็กคนดูสวย นี่ นี่เนี่ยครับสวย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอาดิ เอาดิเอาดิโคตรตึง นี่ขังไว้ในกรงขังไว้ในกรง สวย สวยสวยตายมึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มาเรียบันเลยโน ตบหนึ่งที ใส่ skill หน่อย ใส่ skill หน่อย นี่ดิ มึงมาดิ มึงมาดิ ว้า โดนแล้วคนดู ปล่อยมันไปก่อนครับ ปล่อยมันไปก่อน โอ้ต่อยวืด อันตีวืดหมดเลยอ่ะน้องเกินปุยมุยส์นะ เอ๊ นี่เป็นไงนะกูบอกเลยตาย <laughs> น่าจะเครียดอยู่คนดูโดนไปขนาดนั้น เอาละโหรอ นี่ดิ สวย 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 เอาว่ะ ขังเลยดิครับ นี่ นี่ เอาดิ เอาดิ บอกเลย บอกเลยโดนสเต็ปอย่างนี้ ตายบอกเลย ปอเทคโชนี่ดิครับ ก็เจ็บอยู่นะโดนเข้าไปงั้นน่ะ โอ้โห เกือบตาย ตาย ลุง <laughs> ผมว่ามันมีร้องมั้งนะคนดูนะบอกเลย สวย สวย ตบหนึ่งที โอ้ย โอ้โห วืดวืดคนดูคอมโบวืด ขอตัวแตกก่อนได้ไหม แม่งตายเลย ถ้าตัวแตกกับพริบนี่ผมมาสวนได้ นี่ นี่ อ้าว ต่อยวืด นี่ นี่ แบม กดออกไปซ้ายเจ๊ก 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 เฮ้ย เอาว่ะ นี่นะครับ สวย บาซูก้า นี่ตาย งงนี่งงเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงเนี่ยทำไมพี่โค้ชเก่งจังเลยพี่กลับไปกินเต้าหู้ทีละคนบอกเลย กลับไปกินเต้าหู้ย้อมใจนะครับน้อง ไหนถึงไหนโอเคโอ้ผมนี่มาแบบเพื่อเก็บผลไม้ปีศาจอย่างเดียวนะเพราะผมโหดเกิน เอาพี่ลงยากนะครับคนดูพี่เล่นเก่งนะครับ อ้าว มาว่า มันอยากจะงัดกันสินะบากะ You got it ดีมดิงดีดีมดุกหนูนาย นี่เลยครับสวยโอ้โอ้โอ้ ตัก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  ขังก่อนเลย สวย สวยสวยอุ้ย ตบครับโอ้ เฮ้ยเอาว่ะ เออเออ เออ เออ สวย บาเลบาเลโน นี่ ตบหนึ่งที สวย นี่กองทัพกองทัพ เอาว่ะเอาว่ะ เออโอ้โหกูโดนนะตายได้เลยนี่คนดูโดนเข้าไปอย่างนี้ ร่วงร่วงอยากจะร่วง เอาว่ะเอาว่ะ นี่เลยครับสวย วู้ฮู้ อย่านั้นน้องอย่านั้นน้อง พี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นี่เลยครับสวย สวย อะไรหรอ นี่ดิ เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ เอาดิเอาดิอะไรอะไร อะไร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 ตายมึง เอาออก <laughs> ไอ้เจ๊กแม่งมีแต่ไก่ๆจังเลยว่าคนดูเฮ้ยมันออกนอกหลายรอบมากแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูสกอร์นะครับคนดู เฮ้ยอะไรวะพี่โอ้ ออกรัวโพด เนี่ยผมให้ดูสกอร์เนี่ยสีแดงคือชนะนะสีแดงคือชนะนะครับนี่ชนะ4นะฮะแม่งออกกันเกือบหมดอะคนดู นี่แพ้1นะครับแพ้1เลยชนะ4มาแล้วก็แพ้1แล้วก็ชนะอีกโอ้โหไอ้แพ้แค่ตารางเดียวอะคนดูมีตั้ง10อันน่ะ10อันดับนี่ผมแบบชนะตลอดเลยนะ แล้วก็เห็นมันจะมีไอหัวหงอนไก่นี่ติดอันดับตลอดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดกันมันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าก็ตาม ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย